สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เวลา 16:23 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นประธานสงฆ์ ในการนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรและประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้า ทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอัฐิ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์วาดวาสโนพระราชอุปัธยาจารย์ซึ่งประดิษฐานที่โต๊ะหมู่ ทรงทอดผ้าไตร10 ไตรบนพระภูษาโยงที่อาสน์สงฆ์พระสงฆ์10 รูปสดับปกรณ์ เมื่อสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงของพระ ครองผ้าพระกฐินเสร็จและทรงพระดำเนินกลับมาประทับที่เดิม ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก จากนั้นทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกโอกาสนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เวลา 17:11 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาทรงปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับแถวทหารมหาดเล็กรับเสด็จ สำหรับประเพณีกฐินมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจัดขึ้นตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11ไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12ซึ่งการถวายผ้าพระกฐินณพระอารามหลวงหรือพระกฐินหลวงเป็นพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภกแต่เนื่องจากพระอารามหลวงในประเทศไทยมี189พระอารามไม่สามารถเสด็จพระราชดำเนินทุกพระอารามได้จึงแบ่งพระกฐินเป็น4ประเภทคือพระกฐินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระองค์เองพระกฐินที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จแทนพระองค์พระกฐินที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ราชสกุลหรือองคมนตรีและพระกฐินพระราชทานที่ให้ส่วนราชการองค์กรหรือบุคคลที่สมควรขอรับพระราชทานเชิญไปทอดถวายณพระอารามหลวงโดยยกเว้นพระอารามสำคัญ16พระอาราม ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายฐาปนะสิริวัฒนภักดีไวยาวัจกรวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกราบบังคมทูลเบิกผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารเดิมชื่อวัดโพธารามหรือวัดโพสร้างขึ้นระหว่างปี 2231 ถึง 2246 สมัยพระเพทราชากรุงศรีอยุธยา ต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงมีพระราชาคณะปกครองตั้งแต่นั้นมา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมีการบูรณะใหม่และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดงานฉลองและพระราชทานนามใหม่ว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาสเป็นวัดประจำรัชกาลต่อมาในปี 2374 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงบูรณะปฏิสังขรณ์อีกครั้งเป็นเวลา 16 ปีจึงเสร็จสมบูรณ์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงปฏิสังขรณ์พระรัศมีพระพุทธไสยาสน์และทรงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามทรงสถาปนาพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่ 4 ขึ้นในวัดอีกองค์หนึ่ง ภายในวัดมีสถาปัตยกรรมที่สำคัญอาทิพระอุโบสถพระวิหารพระเจดีย์ศาลาการประเรียนศาลารายพระพุทธรูปและพระมณฑปปัจจุบันมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นเจ้าอาวาส